คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว พักผ่อนอย่างพอเพียง และทำจิตใจให้แจ่มใส พืชก็เหมือนกันต้องมันหาปุ๋ยมาใส่ เกษตรกรรมตามแนวทางใหม่เกษตรกรวางใจคือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี ผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคง
เพราะเปลือกเม็ดข้าวดีดนั้นมันแข็งมันหนา มันจึงย่อยยาก แต่ว่าโดสล็อกเราไม่ได้ย่อยนะครับ ไปเคลือบไม่ให้หายใจไม่เกิดพลังงานมันต่างกันตรงนี้ นี่วัตกรรมนวัตกรรมดรสยามรัฐป้านภูมินะครับนักเกษตรอินทรีย์ แห่งชาติประเทศแห่งของประเทศไทยเลยท่านท่านทำวิจัยไว้ แต่แปลงนี้หมักทั่วๆไปไม่ว่าไม่เอ่ยยี่ห้อเอ่ยนามนะฮะ ไม่สำเร็จครับ ชัดเจนไม่สำเร็จครับดูยังไงครับนี่ฮะนี่ดีดทั้งนั้นเลยร่วงแล้วนี่นี่นี่ นี่พี่น้องครับข้าวดีดร่วงแล้วนี่ฮะ แล้วก็จะไปงอกใหม่ แล้วก็ฝังกบไปไถกบไถกบไถพริกไถกบปรากฏว่านาแปลงใดกำจัดข้าวดีดไม่ได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่ตอบโจทย์ ย้ำไม่ตอบโจทย์ ตัวนี้ตอบโจทย์แล้ว ตอนนี้โด่งดังไปทั่วประเทศโดสล็อก ของบริษัท เอส พี Biotech เก้าสิบเก้า ตอบโจทย์เรื่องข้าวดีดข้าวเด้ง สิบวันทำนาได้ทำง่ายๆด้วยครับ พี่น้องง่ายมากๆ เพียงแค่ขึ้นน้ำนะครับ แล้วก็ย่ำตอฟางให้จมแล้วก็ฉีด หมักไว้เจ็ดวัน ปั่นทำเทือกแช่ไว้อีกสามวันสิบวันทำเทือกได้เลย แปลงนี้ทำเช่นนี้แล้วฮะนาโสภาทำแบบนี้สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคง